สวัสดีค่ะ ช่วงนี้จังหวัดภูเก็ตกำลังเข้าสู่ฤดูมรสุมคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง ส่งผลให้คลื่นสูง มีอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติที่ลงเล่นน้ำประสบอุบัติเหตุจมน้ำอยู่บ่อยครั้ง สำหรับชายหาดที่อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลตำบล Rawai ก็เช่นเดียวกัน Hello, Phuket province is currently entering the monsoon season. The wind and waves at sea are strong, resulting in high waves. There are frequent accidents where tourists, both Thais and foreigners, go swimming and drown. The same goes for the beaches under the supervision of the Rawai Subdistrict Municipality.
ครับช่วงนี้นะครับเทศบาล Rawai ก็ได้ มี lifeguard นะครับประจำจุดในหาดอยู่ประมาณสามจุดนะครับเพื่อที่จะ ให้ความช่วยเหลือ ทุกๆอย่างนะครับในการที่ว่าแขกมาพักผ่อนที่หาดในหาดแล้วก็เล่นลงน้ำนะครับว่าช่วงไหนลงได้ช่วงไหนลงไม่ได้เพราะว่าหาดในหาดเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ว่ากระแสน้ำหมุนน้ำเชี่ยวอะไรต่างๆนะครับหรือว่าไอกระแสน้ำวนอะไรต่างๆนะครับซึ่ง lifeguard เขาจะเป็นคนที่รู้ดีนะครับว่าจุดไหนสามารถเล่นได้เล่นได้เขาก็จะปักธงเหลืองธงแดงนะครับจุดไหนที่เล่นไม่ได้ก็จะจะปักธงสีแดงนะครับแล้วก็มีมาตรการต่างๆนะครับในแต่ละจุดแต่ละจุดเราก็จะมีพวกเจ็ตสกีบอร์ดอะไรต่างๆไว้แต่ละจุดนะครับเพื่อที่จะได้ลงไปช่วยเหลือแขกนักท่องเที่ยวได้ทันนะครับเพราะว่าตอนนี้รายการเรามีอยู่ประมาณ
อ่าเฉพาะในหาดประมาณสิบเอ็ดคนครับ
สิบเอ็ด คนนะครับซึ่งเราจะกระจายกันอยู่สามจุดนะครับเพราะว่าความยาวก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนะครับซึ่งเราจะกระจายให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็จะมีการปักธงเหลืองธงแดงบางจุดนะครับแล้วก็ธงแดงบางจุดตามที่ชายหาดนะครับเพราะว่าแต่ละแต่ละจุดนี้มันไม่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องศึกษาว่าหาดนี้มันเป็นวัดน้ำวนหรือว่าน้ำอะไรต่างๆนะครับเล่นได้หรือว่าเล่นไม่ได้นะครับซึ่งรายการก็จะมีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเย็นนะครับแล้วเราก็จะบอกแขกในวิธีการเล่นน้ำนะครับว่าถ้าคลื่นลมแรงก็จะมี lifeguard นำบอร์ดออกไปอยู่กลางทะเลก็มีนะครับซึ่งจะเป็นการที่ว่าช่วยเหลือได้ได้ทันท่วงทีนะครับและก็เร็วรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ซึ่งหาดในหาดนี่เป็นหาดที่ว่า พิเศษนะครับ จะมีไม่มีพวกกีฬาทางน้ำนะครับ ไม่ว่าเจ็ตสกี หรือว่าเรือลากล่มอะไรต่างๆ ซึ่งหาดนี้จะเป็นหาดที่ สำหรับนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำโดยเฉพาะนะครับ และเราต้องใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทางปลัดและก็ทาง lifeguard อะไรต่างๆ ที่ลงมานะครับ ก็มาดูเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ นะครับ ในการช่วยเหลือแขกนักท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้ก็แขกก็ ใช้ได้นะครับ แขกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆ เรามีพร้อมหมด พร้อมที่จะดู ดูเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับ ว่าเราทำงานยังไงอะไรพวกนี้แขกดื้อไหมอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็มีบ้างนะครับ บางบางแขกเนี้ย lifeguard ไปห้ามก็ไม่ฟังนะครับ แต่เราก็ต้องเฝ้าเป็นพิเศษ เพราะยิ่งห้าม เหมือนกับคล้ายๆว่าแขกไม่พอใจแล้วก็จะมาต่อย lifeguard บ้างอะไรต่างๆ เราก็ต้องเราก็ต้องนิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวประประทับใจนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดในชีวิตของนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการหาดในหานนะครับ
Mister Nikorn Prapakit Yosaphat, Deputy Mayor of Rawai Subdistrict, gave an interview that this period is the monsoon season. Phuket Sea, strong waves, visitors to the water must keep an eye on lifeguards for red flags. If there is a red flag at any point, swimming is strictly prohibited, because there may be an accident and drowning to the point of death that violates the warning. As for the sea, Nai Harn Beach, Phuket Province, is a quiet beach, but the sea will have the shape of a pan in many places. The currents are strong and will change places all the time. When swimming, you must keep an eye out for red flags and obey the warnings of the officials. ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าถึงแม้เจ้าหน้าที่จะคอยเตือนนักท่องเที่ยว หากลงเล่นน้ำอยู่ในจุดเสี่ยงอันตราย แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำคือ การดูแลตัวเองไม่ฝ่าฝืนคำสั่งเที่ยวทะเลอย่างมีความสุข และกลับบ้านไปหาครอบครัวอย่างปลอดภัย ลดการสูญเสียสร้างบรรยากาศดีๆ ของการท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะ I have to admit that even though the officials are always warning tourists if we play in the water in a dangerous area, but the most important thing to do is to take care of yourself and not disobey orders to have a happy trip to the beach and return home to their families safely, reducing losses and creating a good atmosphere for tourism as well.